สวัสดีค่ะ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี พลังเงียบ อ่า เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เกิดอะไรขึ้นหลังจากไลฟ์สดของช่องพ่อกานต์ชัยเมื่อคืนนี้ เกิดอะไรขึ้นกับครูหมอนอิงทำไมถึงได้มาอ่าโพสต์ร่ายยาวถึง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งแบบนี้นะคะ อ่าสืบเนื่องมาจากเมื่อคืนพี่น้องอ่าพ่อกานต์ชัยเพิ่นไลฟ์เฉพาะกิจเนาะไลฟ์เฉพาะกิจอ่าวันวันที่สิบแปดเพิ่นสิมีไลฟ์สดกลุ่มปิด พอดีพ่อกานต์ชัยก็เลยไลฟ์ไลฟ์พิเศษ เพื่อจะหามาลัยให้ลูกสาว แล้วมันเกิดอีหยังขึ้นกับพี่หมอนอิง หลังจากได้มาร่วมมาหาอีหลาได้มาร่วมเอ่อไลฟ์นำอีหลานำไปเจอโพสต์ร่ายยาวถึง เอฟ ซี อ่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้ ขอกราบขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อีหลาทุกคนเด้อจ้า ขอกราบขอบพระคุณพี่กาโม พี่ฮิสเตอร์ พี่นโม เด้อจ้า ว่าจะมาร่วมไลฟ์มาเฮ็ดเล็บมือน้อยๆก็ได้รางวัลข้างเคียงนำเพิ่นเจ็ดพันคะแนนสาธุเด้อจ้า พี่หมอนอิงได้โพสต์ไว้ ทุกคนก็อาจจะอ่าว่าช่วงหลังๆที่บ่เห็นพี่หมอนอิงเลยว่าพี่หมอนอิงหายไปไหนเนี่ยพี่หมอนอิงกลับมาแล้วนะคะ พี่หมอนอิงช่วงไม่มีงานก็อ่าพักผ่อนบ้างอยู่กับครอบครัวบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วเมื่อคืนได้โอกาสมาอ่าร่วมไลฟ์สดกับพ่อกานต์ชัยกับน้องอิงได้ร่วมร้องเพลงได้หลายเพลงเมื่อคืนแอดมินก็ได้เข้าไปดู เข้าไปดูจนจบไลฟ์จนได้ของสิ่งที่พ่อพ่อแม่แม่ต้องการนั่นคือไฮไลท์ของงาน ก็พ่อพ่อแม่แม่ซีจดเตรียมปากกาจดไว้เลย แบงค์ร้อยของอีหลาหน่อย ที่ให้พ่อกานต์ชัยมือขึ้น หลังจากไลฟ์สดอ่าจำนวนจำนวนยอดไลฟ์สดนะคะ ได้ทั้งหมดหนึ่งแสนแปดหมื่นบาท อันนี้เอาทุนทวนนะพี่น้องหนึ่งแสนแปดหมื่นคะแนน เสร็จๆเพิ่นก็ไปปัดไว้เป็นมาลัยอ่าเปิดวง ไปชมบางช่วงบางตอนค่ะ ของช่วงไลฟ์ที่ไลฟ์สดที่พ่อกานต์ชัยได้อ่าแบ่งรอยน้ำอี
ฮะ
ใส่อ่ะแม่หน่อยเอามา เจ้าอย่าท่านเบิงแม่หน่อยจะคอยเบิง
มันหงุมอหยังนี่ล่ะแม่น้อยเห็นแบบนี้ล่ะสภาพแบบนี้ล่ะเมื่อวาน
อุ้ยเห็นแล้ว พี่มอนเห็นเลขไทย
อุ้ย อุ้ย
เห็นแต่ตัวภาษาอังกฤษ
มันคือบ่ให้แม่น้อยตั้งแต่เมื่อวานวะ
เอาอย่าเอาตีได้มาแล้ว
พี่มอนสรุปให้ว่าแบบนี้เนาะเราหันที่คุยกัน
ได้มาแล้ว
ก็คือ
ได้มาแล้วครับอุงอิงหยองไว้ให้เลย
มันบ่ได้ยอมมันยับอยู่แล้ว
ป้า อันนี้เก็บไว้นานหรือยัง
เอามาเอามาแล้วเดี๋ยว
อันนี้เก็บไว้นานยังลูกนี่
พอแล้วพอแล้วอันนี้
สาธุเด้อ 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 สาธุเด้อ
ล่ะ เป็นจั่งใดพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้เห็นไปเห็นชัดบ่เดี๋ยวแอดสิขึ้นภาพนิ่งไว้ให้แบงค์ร้อยที่พ่อกานต์ชัยได้นำอีหล่า มื้อนี้เนาะมื้อนี้เฮากะไปเพื่อนบ้านกัน สำหรับไลฟ์มื้อคืนนี้มีเหตุการณ์หลายๆอย่างที่แอดนั่งเบิ่งนอนเบิ่งพู้นล่ะในไลฟ์ที่ได้ลงคลิปไปก่อนหน้านี้ เห็นอีหล่าพูดถึงพี่ทหาร ฝากความถึงพี่ทหาร ฟังแล้วก็จุกในอก เป็นความแบบ จริงใจที่นางแบบ อยากให้พี่ๆทุกคนกลับบ้านโดยปลอดภัยนะเสร็จภารกิจเจ้าของนางว่าหวา ก็เป็น คำพูดที่ดีๆแต่พี่ทหารได้ฟังหรือแต่คนเฮาคนเฮาที่ ได้ฟังได้เห็นในไลฟ์สดเฮายังรู้สึกจุกในในอกว่านางแบบเว้าแบบ จากจริงๆของนางใจจริงของนางแต่ก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องเด้อมื้อนี้เฮาไปลาวกันแต่ก็อย่าลืมพ่วงไปลาวแล้วก็มาบ้านเฮานำเด้อวันที่วันเสาร์มื้ออื่นก็เป็นบ้านเฮามื้อนี้เฮาไปลาวมื้ออื่นเฮาเอาบ้านเฮาได้สองต่อพี่น้องได้สองต่อ หวังว่าอ่าทุกคนจะโชคดีเนาะขอก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนโชคดีก็ กราบขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่ให้การสนับสนุนอีหลาในไลฟ์สดเมื่อคืนนี้รวมทั้งพี่กาโมพี่มโน พี่นโมแม่ฮิตเตอร์นะคะพี่ฮิตเตอร์ที่ได้เป็นแบบอ่าแม่เหล็กแม่ใหญ่เป็นอ่านี่ใหญ่ในในในไลฟ์สดเมื่อคืนนะคะก็ขอขอบพระคุณด้วยและขอให้อ่าเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปให้มาเท่าไหร่ก็ให้กลับคืนไปแบบ คูณร้อยคูณพันไปเลยนะคะ แล้วก็อ่าอย่าลืมนะวันที่สิบแปดมีกลุ่มปิดนะคะทักไปได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจในราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท อีหลามีโชว์ไมเดอร์มีอ่ารับเชิญของบอสนกบอสนกเสียงวิหกแล้วมีน้องอาอายด้วยมีน้องคอปเตอร์ด้วย เดี๋ยวเข้าไปนอนถ่ายใน ในไลฟ์สดกันเลยในห้องไลฟ์สดกันพี่น้องแล้วไปเจอกันที่โน่นเนาะ อย่าลืมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี คนใดที่บ่ทันได้ซื้อบัตรออนไลน์ก็เข้าไปซื้อทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเด้อค่ะเด้อ บัตรหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทค่ะ สนับสนุนทั้งองค์กรสนับสนุนดีหลานำก็ขอให้ทุกคนโชคดีในไลฟ์นี้นะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ก่อนจบคลิปก็ขอฝากใครที่เข้ามาเจอแล้วยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามกด กระดิ่งไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งไว้น้ำเดี๋ยวจะไม่ได้พลาดในคลิปต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ